น่าจะนะว่าเฮ้ย โอ้ โอ้
เหลือตัว เหลือตัว
ฮะ มีด้วยกัน2969หรือว่า2867
โอเคไหม
ใหญ่
ได้ฮะ
ของเกียวห้ามันได้ทั่วถึงกล่องตัวแล้ว
อืม เจ็บ
อันนั้น ได้ขาก่อน เฮ้ยเนี่ย
อันนี้มันดีบเลยเราของทุกอย่างที่ของทุกอย่างที่มันโบ้
999มันมีสักตัว
กาเซียเอไปส่งเพื่อนของงง เนาะฮะเขาก็งงเขาเอาไปพูดเนี่ยเนาะ จาน
การในกูนะ
เออ
อืม
เอาแล้ว สะดุ้งก่อน
งัดเข้าไป
ปล่อยไปเลย ล่นเลย น้อยเฮง
มันไปโดนขากลางนะซ้อมมาหิมตายตรงนั้นนะ
ที่การตะเกียบได้ป่ะเนี่ย
โจรไปสิบคามอ่ะ
วันนี้คุณไม่กลับก่อนครับ วันนี้คุณอยู่ดึกนะครับ ตัวเดียวนะ เอาตัว
โตไปแล้วของไอ้นี่
ของพ่อกวางหรอ ตัวเดียวกันแล้วไปรอบแรก
โอ้ย
ตุ๊บ
ฮะ อะไร
คู่นี้ของนั่นน่ะเจอ ของไอ้นี่เป็นล้อแล้ว
อืม อืมบิดล้ำว่ะ
ได้ว่าหัวมือกดใส่ไอ้กะหมุนคนเดียวอ่ะ
อย่างดีๆรัดขา รัดแล้วแหละโอ้รัดกับถูก
เอามือกดว่ะหมุนเสี่ยวเอาว่ะ
เองไปเด็ดเองโอ้สุดเถีย
ก่อนมันยาวเฮ้ยก่อนใหม่เนี่ย
โอ้ได้ถ้วยปิ้งเลย
พับก่อนได้นะ
อืบ
เริ่มหมดเตียวแล้วครับ หมดเตียวแล้วครับ
กรรมการไปไหนแล้วพวก
งานว่ามันสนใจวะ
กรรมการมาอยู่แล้ว
เอาจากความจริงนะกะมันโล่นก็คือมันโล่นเนาะมันโล่นก็คือโล่นน่ะ น้ำหนึ่งแล้วกะ
เออ
ยัง
อ๋อ
สุดก่อนครับ
ชุดก่อน
เอาเถอะมันต้องมีในเวลาเนาะผม5 นาทีถ้ามันมาโล่นมันต้องผมที่ ผมตัดสินผมจะได้ ถ้ามันมาโล่น
ระวัง
ระวังกิโลปุ๊บหัว
อวบ อวบ
หน้ามันโว้ ระวัง
ดันเข้าไปบิดแล้วบิดแล้ว
ระวัง
มันหนีบเราเลย
เฮ้ย
เอ้ยไปยื่นหัวไปอย่างวะ จะทอดกับมาทอดจ้าลงขนาดเนาะที่มันจะทอดเลี่ยง
พักเมินเกิน หลุดละเออตุ๊บเอาคืนเอาคืน
เอาแล้ว หัวมันใหญ่ครับมันก็ต้องอากอ่ะ
เอาคืน เอาคืน
ที่จริงอ่ะ ระบบมันมาพิพาทหรอก คน
ควรเอาไปวางกันแหละ
ชาร์จ คนชาร์จอะพิพาท อะไรเรื่อง
วันหูเมื่อเอากวางวางเอาตีครับ
หมดเวลาครับ หมดเวลา
ตีเลยหมดเวลา
หมดเวลาครับ
การลงนะ คนเอาประกบเนี่ยมันนี้ มันไหนเตือละโอ้โหแม่เขาจัดไปกู้โคบอะไรเนาะไอ้ยาแม่กำ มีปัญหาแค่สองคู่อะสลับขามายองผิดกันแค่เขาย้ายคนเขาหมูว่าไข่เจียวเขาย้ายได้ยัง มันไก่กันถ้าเลขมัน9เลข6เลขอันนี้8มันใกล้กันนะนี่เลข10ไปก็เลข7อย่างมันไม่ใช่เรื่องหรอก
กินดำละ
เลข20ไปกับเลข10อย่างมันไก่กันหรอก
มาตานน้ำนะหมอดูแล้วมันฮะ
นะคะนู่นนะ
ของใครได้เข้าจริง ไอ้เก่งอ่ะ อ่ะ นี่
เราต้องจำไงเฮา อันนี้เราก็ต้องจำ
เนี่ย มันต้องกลัวอินโดเนาะมันก็ไทยหน้าพ่อโผยังสู้ได้
มันนี่นะ อย่างเกิดเรื่องได้หมดอะ
เฮ้ยโล่นเข้าไปอย่างหันน่ะ
รุนแล้ว
หัวหลวงนะ หัวมันหลวงนะ อำละ
อ้วบ เออดังเอา
เอายกขึ้น
ยกกันไป มีแฮงเอา
เจ็บ
ยกกันไป
นี่ดูว่ามี
ยกกันไปยกกันไป
แรงมีแค่นี้เหรอวะ
หมดแฮงไปละ ยกกันไป
หัวมันหลวง
อินโดว่ามีแรงแค่นี้เหรอวะ ล้น อินโดว่ามีแรงแค่นี้เหรอวะ
ลัดเข้าไปลัดเอา
โอ้ย
เนี่ย
ขาเข้าไปลัดเอาขาเข้าไป
เนี่ย
เอาละเฮ้ยเอา
มันเป็นยัง
คีบดีคีบดีดี
อืม
อ๋อ
โอ้ยมันดักสวนเว้ย
โดนสวน โดนสวนอยู่
โอ้มา
อืม
น้อยขนาดนั้นเนาะ
โอ้ผมน้อยกว่านี้ผมก็
อืม
ได้ยาวหน่อยอย่างนั้นอ่ะ
อินโดอ่ะ
นี่อันนี้เจอ
อืม
ดันเข้าไป ดันเข้าไป
เออเนี่ยลัดเอาขาเนี่ยท่าไม้ตาย
เออระวัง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 
ท่าไม้ตาย
ระวัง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 
อ้าวสุดก่อนนะกะ
จี้ละกะสู้ก่อนละกะ
นะ มีคำว่าไง นาทีไป
มันจะหนีบมันอย่างใดบักตัวเนี้ย
เดี๋ยวมาถึงนี้มันเหลือแต่ว่ามันอย่างเดียวนะ
แล้วแต่ดวงนี่ละ
ดวงใครจะดีอ่ะ
เตียว
อ๋อพอครับ
ตัวตั้งมาเตียว
ไปเลย
มา
เมาแมงแมง ระวัง
ก็ยังกราบหัวกันอยู่ให้เรายังแบบนี้เนี่ย
เฮ้ย
ระวัง หน้ามันโบ้
นี่แหละ นี่แหละแต่ว่าขาขวางก้อนนี่แหละ ใครจะโดนโดนขวางก้อนนี่แหละ
เตียวดีๆอินโดอ่ะเตียวดี
เฮ้ย
ระวัง
โอ้ย ทำได้กลางตัวนี่เซ็ตเลยนะ
มันสาเนาะ
อินโด อินโดเออมันจะโยกอ่ะ
ไหน
เฮ้ย
โอ้ เป็นบ่ได้ใจแหงต่อกูตะกี้
อันนี้มันตัดเชือกละ อันนี้มันตัดเชือกไงก็ได้ด้วยหมดแล้วไง
เฮ้ยเฮ้ยเก็บเลยเก็บเลย
อืม
หมดเวลา
อ้าวหมดเวลา
โอ้เอาละบ่เฮ้ย
เขาพี่เขา
ฟาดแล้วนะ
อ้าวพอให้แต่ชิงจะวันนรกให้กัน
มา
ครับผมบอย
บัดเตียวแหละ ต่างคนต่างบัดเตียว
เออเออ
เออไปเง่าอ่ะเง่าอ่ะหนึ่ง
เอ้ยเอ้ย
แน่ๆหน่อยเร็วหนึ่ง
หนึ่ง
สอง
ไปฮะล่ะบอกปล่อยแล้ว
นี่แหละ
นี่
สอง
สอง
โอ้ได้ละ
เออเรียบร้อย
สาม
เรียบร้อยละ
เรียบร้อยเรียบร้อย
เรียบร้อย
ตีเข้า